กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ กบฏวากเนอร์นะครับมาเร็วไปเร็วนะครับจบใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อนะทางนายนะครับเยฟเกนี ปริโกซินเนี่ยนะได้เนรเทศนะครับไปเบลารุสนะครับนะภายใต้การรับรองนะครับของเพื่อนสนิทนะครับของปูตินเนี่ยก็คืออเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกเนี่ย หลายคนก็มองว่าเอ๊ะ จะปลอดภัยไหมเนี่ยนะไปอยู่กับเพื่อนสนิทของปูตินนะครับ รวมถึงว่าปูตินธรรมดาเนี่ยเขาไม่ปล่อยไว้แน่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในในสื่อตะวันตกเนี่ย นะบางนักวิเคราะห์มองเลยว่านี่เป็นคนตายที่เดินได้หรือเปล่านะครับเออก็เรียกว่า dead man walking นะครับนะเพราะว่าอาจจะถูกหมายหัวจากปูตินใช่ไหม เพราะว่าปูตินก็จะมีชื่อในทางด้านความเฉียบขาดเด็ดขาดอะไรประมาณนี้นะโดยสื่อตะวันตกนี่ก็บอกโอ้โหสงสัยปูตินนี่ไม่มีทางให้อภัยแน่นอนนะที่มาท้าทายอำนาจของเขาในรอบสองทศวรรษนะครับ นะมาทำให้เขาดูกลายเป็นคนอ่อนแอไม่เข้มแข็งเนี่ยนะในในบุคลิกของปูตินใช่ไหมถ้าเราเคยเห็นภาพปูตินเนี่ย นะครับเขาเอ่อแข็งแกร่งบึกบึนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่มาท้าทายอำนาจของปูตินก่อกบฏวากเนอร์ในรัสเซียเนี่ยนะต่างชาติก็เลยบอกโอ้โห นะลุมยำกันอยู่เลยว่าปูตินนี่อ่อนแอลงนะปูตินนี่น่าจะคุมไม่อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะผมก็ฟังนักวิเคราะห์ทั้งในทั้งนอกประเทศโอ้โหวิเคราะห์กันไปไกลเลยนะไกลจนถึงว่าโอ้โหนี่รัสเซียสั่นคลอนอะไรประมาณนี้นะซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ประเมิน เพราะผมว่ามันเร็วเกินไปนะแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะผมต้องการประมาณสักสี่สิบแปด เจ็ดสิบสองชั่วโมงขึ้นไปถึงจะมองภาพเห็นได้ชัดนะครับว่าการสั่นคลอนครั้งนี้ประชาชนเอาด้วยหรือไม่ มันจะไปสู่การปฏิวัติและสงครามกลางเมืองได้หรือเปล่านะย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะแต่ดูแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตื่นเช้ามานี่สลายไปละ คราวนี้เนี่ยอนาคตของปิโกซินเนี่ยหัวหน้ากลุ่มก่อกบฏวากเนอร์จะเป็นยังไงนะเราทราบแล้วว่าตอนนี้เนี่ย ได้ลี้ภัยไปอยู่เบลารุสนะครับเอ๊ะจะถูกหมายหัวไหมจากปูตินนะครับแล้วกลุ่มกองกำลังวากเนอร์ส่วนใหญ่ทำไงต่อล่ะก็แน่นอนครับก็ถ้ามันแสดงให้เห็นความไร้วินัยแล้วก่อกบฏเนี่ยก็ต้องถูกปลดอาวุธนะครับก็ข่าวก็ว่าปูตินก็ยื่นข้อเสนอให้นะหรือว่ายื่นคำขาดก็แล้วแต่ว่ากลุ่มวากเนอร์ที่ต้องการรับใช้ชาติเนี่ยก็สมัครเข้ากองทัพไปนะกลุ่มไหนที่ไม่ต้องการรับใช้ชาติเนี่ยก็เดินทางไปอยู่กับหัวหน้า นะที่เบลารุสนะครับนะซึ่งผมมองว่าจริงๆก็เป็นการตัดสินใจที่ดีนะ เพราะว่ามันทำให้ ไม่สูญเสียนะบุคลากรที่สู้รบเก่งอ่ะ ไม่งั้นแล้วนองเลือดกันในรัสเซียระหว่างวากเนอร์กับกองทัพรัสเซียเนี่ยโอ้โหก็เสียหายสูญเสียทั้งคนสูญเสียทั้งทรัพยากรใช่ไหมเพราะฉะนั้นปูตินยังยื่นคำขาดไงว่าถ้าเกิดวากเนอร์ที่รบเก่งๆนะอยากจะรับใช้ชาติให้มีเกียรติให้มีชื่อเสียงเป็นวีรบุรุษเนี่ย นะเวลามันเกิดบาดเจ็บเสียชีวิตมาก็ได้รับสวัสดิการเหมือนทหาร นะได้เอ่อเหรียญกล้าหาญอะไรต่างๆอ่ะเหมือนทหารน่ะนะก็มาสมัครเข้ากองทัพส่วนใครที่นะอยากจะไปเป็นนักรบรับจ้างแบบเดิมเนี่ยนะไปบู๊ล้างผลาญก็ ไปอยู่เบลารุสนะครับหรือใครต้องการไม่ทำละนะก็กลับไปอยู่ครอบครัวอะไรประมาณนี้ ส่วนปิโกซินเนี่ยผมมองว่า คือถ้าเรามองนะสำหรับผู้นำที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มุมมองที่สูงกว่าคนทั่วๆไปเนี่ยนะเขาไม่จำเป็นต้องหมายหัวนะที่จะ ไปสังหารอะไรเนาะปิโกซินก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเขามองว่า ถ้าปิโกซินเนี่ยยังทำประโยชน์ให้ประเทศชาติได้เห็นไหมถ้าใครไปมองว่าโอ้ปิโกซินเนี่ยต้องถูกจ้องเล่นงานแน่ไม่รอดแน่ๆนะต้องถูกหมายหัวต้องถูกเก็บอะไรประมาณนี้ผมมองว่า อาจจะไม่เราต้องมองมุมที่มันกว้างขึ้นนะเพราะว่าคนที่มีความสามารถแต่มุทะลุดุดัน นะครับมองภาพใหญ่ไม่ออกนะเอาแต่เรื่องของความใจร้อนมันก็จะก่อความเสียหายเช่นนี้ แต่ก็ยังมีคุณประโยชน์นะถ้าเขาใช้ความบู๊ล้างผลาญเนี่ยไปในทางศัตรูข้าศึกนะเพราะด้วยเหตุผลเนี้ยผมมองว่านะผู้นำนะครับของเบลารุสกับรัสเซียคงคุยแล้วล่ะ ว่าถ้างั้นก็ย้ายอยู่เบลารุสนะครับและอยู่ในสายตาของเพื่อนสนิทปูตินนั่นแหละพูดง่ายๆอย่ามาก่อความวุ่นวายในแผ่นดินแม่ในรัสเซียอีกอย่าไปก่อกบฏอีกไม่งั้นอาจจะ ถูกล็อกเป้าได้นะครับแต่ถ้าไปทำประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะเอาวากเนอร์นี่ไปรบให้ประเทศชาตินะหรือไปรบให้เบลารุสอะไรก็แล้วแต่ในอนาคตเนี่ยนะแต่กับทางกลุ่มเนโต้อะไรที่เป็นศัตรูกับทางด้านรัสเซียกับเบลารุสเนี่ยเขามองว่าเป็นคุณูปการเห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่านี่คือการเลี้ยงคนนะไม่จำเป็นจะต้องเก็บอย่างเดียวนะเก็บไว้ใช้ประโยชน์ก็ได้นะแล้วก็สามารถที่จะแก้ตัวได้ในการทำคุณูปการกับประเทศว่าคนเราผิดพลาดกันได้นะความมุทะลุใจร้อนความไม่คิดรอบคอบไม่มองภาพใหญ่นะมันก็จะเสียการใหญ่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมมองนะว่าอนาคตของปิโกซินเนี่ยหัวหน้ากลุ่มก่อกบฏวากเนอร์จะเป็นยังไงก็เป็นไปได้นะที่จะอยู่ลี้ภัยในเบลารุสโดยที่ไม่อยากมายุ่งกับรัสเซียอย่ามาก่อความวุ่นวายอย่ามาปลุกปั่น ก็ทำประโยชน์ให้รัสเซียไปในอนาคตนะก็จะ กลับมาเยี่ยงวีรบุรุษได้นะครับแต่ถ้าเกิดยังฝืนทำก็จะเป็นถูกเป้าที่ปูตินล็อกไว้เหมือนกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ